ประเด็นแรกที่ผมอยากจะกล่าวถึงก็คือกระบวนการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสและเชื่องช้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กกต.ได้ประกาศแนวทางใหม่ว่าจะไม่มีการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ แต่จะรวบรวมคะแนนทุกเขตเลือกตั้งมาประกาศผลอย่างเป็นทางการหลังจากนับคะแนนเสร็จแล้วทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญมากนะครับ และสร้างความกังขาต่อผลการเลือกตั้งในปี หกสิบหก เนื่องจากว่าเมื่อไม่มีการประกาศผลเป็นระยะระยะเนี่ยจะทำให้ประชาชนสามารถมั่นใจได้อย่างไร ว่าการนับคะแนนและผลการเลือกตั้งที่กกต.ประกาศออกมาเป็นข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใส และไม่มีการปรับเปลี่ยนและแทรกแซงระหว่างกระบวนการ นอกจากเรื่องของความโปร่งใสนะครับที่ตรวจสอบไม่ได้ของผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยการเลือกตั้งปี หกสิบหก ยังใช้เวลากว่า หนึ่ง เดือนนะครับในการประกาศผลเลือกตั้ง ซึ่งถือว่านานมากที่สุดเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งในปีก่อนๆ ถ้าไม่นับการเลือกตั้งปี หกสิบสอง นะครับที่ใช้เวลานานเพราะว่าตอนนั้นก็มีการจัดพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพอดี ทุกท่านครับ การที่กกต.ไม่เปิดช่องทางตรวจสอบผลคะแนนแบบเรียลไทม์ให้ประชาชนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็กกต.เนี่ยยังใช้เวลานานกว่าจะประกาศผลเลือกตั้ง คงไม่ผิดปกตินะครับ หากประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยจะตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพและความโปร่งใสของกกต.ในการทำหน้าที่ตรวจสอบและประกาศผลการเลือกตั้งอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ดังนั้นครับผมจึงอยากทราบว่ากกต.เนี่ยมีแผนงานอย่างไรในการพัฒนากระบวนการจัดการเลือกตั้ง และการรวบรวมผลคะแนนนะฮะและประกาศผลการเลือกตั้งให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โปร่งใสมากยิ่งขึ้น และสามารถตรวจสอบได้โดยประชาชนทั่วไป